อ๋ออันนี้ผีน้อย โอ้ ผีน้อย ผีน้อย ใบละ120ผีน้อยกบชัยโยใบละ120ทุกคน ผีน้อยกบชัยโยว่าสั่น120อันนี้เป็นเซ็ต120มาซื้อลอตเตอรี่ ผีน้อยข่อยยอม มันยอมคักแท้
24ไม่มีเลยบอกครับ
ผีน้อยอันนี้ผีน้อยนะครับ
24เหลือ2ใบ
ดูราคาผีน้อยสวัสดีพี่น้องป้องไปสุภุสุคน
อ๋อ หมดแล้วใช่ไหมเหลือแค่นี้
สวัสดีพี่น้อง700คนนะครับ
เป็นชุดก็ไม่มีแล้วเนาะ
800 แล้ว เข้ามา
เอาอันนี้ไปด้วย
ขายดีไหมครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ขายดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใช่ที่มาซื้อ79พี่ไหม
ใช่
ใช่ใช่ไหม
แล้วพี่รู้ไหมรวยที่ไหนล่ะผมได้97
รวย รวยเลย
79ผมไม่ได้เอา
จริงเหรอพี่ว่าเรานะได้ไป
โอ้โหเสียใจมากเลย
แล้วตั้งเยอะด้วย
แล้วตั้งเยอะแล้ว97หมดเลยแล้วไม่มี79สักใบ
จริงเหรอ
จริงพี่
พี่คิดถึงอยู่นะนี่สองคนเนี่ยนะ
เหมาหมดเลยวันนั้น
ผมน่าเสียใจบักคักเลย
พี่ว่าโอ้โหน้องรวยแน่เลยนี่
กลับไปดูเอ้า
เอามีแต่97 97เป็น50 60
เจ็บเรียบเลย
โอ้โหบานเลยอ่ะ
มาเลยแหละวันนั้นเหมาไปหมดเลย
แค่นั้น
แต่หวยออก79เอางง
พี่
ก็เลยบ่ถือกจากใบ
ยังคิดอยู่ถึงทุกวันนี้เลยนะว่าเรารวยแน่เลยสองคนนี้เราไม่มาหาพี่เลยนะ
นี่แหละได้โอกาสวันนี้
ครับ
แล้วก็
อันนี้คื
เดี๋ยวพี่หาให้นะคะ24
อผีน้อย ทุกคนสวัสดีครับ
24 มีชุด3ใบ
เดี๋ยวงวดหน้านะงวดหน้างวดวันที่1เดี๋ยวผมไลฟ์สดเหมือนเดิมออกพรรษาแล้วพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มาช้อปปิ้งลอตเตอรี่
คุยกัน
สี่
สวัสดีครับทุกคนผีน้อยเบิ่งราคาผีน้อย
24มี4ใบค่ะ
ครับรับครับ
ดึงเลยนะคะ
ดึงเลย
อันนี้ราคาผีน้อย อันนี้ชุด2ใบราคาผีน้อย คือถ้าเป็นผีน้อยนี่คือจะแพงทันทีเลย
ลูกพี่น่ะน้องน่ะลูกพี่ยังบอกเฮ้ยพี่สองคนนั้นรวยเลย
ต้องรวยแน่เลย <laughs> เหมาไปหมดเลยวันนั้น
ผีน้อยทุกคน ทุกคนพี่น้อง อันนี้คือผีน้อย
ตัวไหนอีกคะ
อันนี้คือ5ใบผีน้อย ปกติ5ใบเนี่ยซื้อ550นะ ปกติ5ใบแบบไม่ใช่ผีน้อยนะ550ไม่ใช่ผีน้อยไม่ใช่กบนะ อันนี้5ใบคือ800 ตาแตกตาแตนมาก มันบ่ต้องผีน้อยก็ได้ละมั้ง หรือ บ่เห็นอาจารย์นานแล้วว่าซั่นสวัสดีทุกคนคิดฮอดคิดฮอดบ่ผมบ่ได้ไลฟ์สดบักโดน3 เดือนแหม3 เดือนคิดฮอดบ่เดี๋ยวผมสิซื้อลอตเตอรี่ก่อน เอาเมื่อกี้เห็นตองหนึ่ง
มีได้เลยครับ
มี นี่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 
อือหือ เก๋มาก
เอามา สิ เลาะซื้อลอตเตอรี่งวดนี้พี่น้อง จะเลาะซื้อลอตเตอรี่
700 800อย่างเงี้ย
403หามึงดู403
403
403 304 304 403นี่บ่
หาอยู่แป๊บ
พี่น้อง
703
พี่น้อยแถวบ้านซุมเจ้าราคาคักบ่
503 830
403หาเบิ่งดู
ป้า ตาลายยังลอตเตอรี่ยังอยู่เยอะอยู่
เออมันยังเหลือเยอะมันก็เลยหายาก มีแต่003แหม603อันเนี้ย603 340นี่ไง5 ใบ700เลยเหรอ มันผีหน่อยบ่
บ่บ่
กบเหรอ
บ่
เอาไปเลยเอา คิดฮอดหลายว่าซั่น พี่น้อง ทำไมตำรวจไม่จับล่ะ ขายราคาแพงอะเหรอ
อ๋อ ไม่รู้สิ
มันก็ใบละ80อยู่เด้พี่น้อง แต่ว่ามันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของคนอยากซื้อแหม พอแล้วมั้ง พอแล้ว เอาไว้แบบไปที่นั่นที่นี่ค่อยซื้อเอามา
อันนี้
เอาไป มีอะไรบ้างครับของผมที่ซื้อไป
เดี๋ยวนะคะ นับใบเดี่ยวก่อนนะคะ
ครับ
1 2 3 4ใบเดี่ยว4ใบ 4 0 1 2 3 4
24เกลี้ยงแล้ว
บวก600บวก600บวก 400บวก400บวก450บวก450บวก700บวก250 3,650ค่ะ
3650
ค่ะ
โอเคครับ ทุกคนครับ บ่ได้พ้อกันโดด มหาแสง ไม่ได้เจอกันนะเวิร์กสิวขึ้น มาซื้อลอตเตอรี่นะครับ เดี๋ยวไลฟ์สดแนวทางเราจะเจอกัน งวดวันที่1ตุลานะครับ ก็คือตามที่ผมบอกเลยก็คือ หลังออกพรรษานะครับ หลังออกพรรษาผมก็สิมาไลฟ์สดคือเก่านะครับ หลังออกพรรษาผมก็จะมา ไลฟ์สดเหมือนเดิม ก็คือออกพรรษามันออกพรรษาวันที่24ออกพรรษาวันที่24นะครับ กับ25 26 27หลังจากนั้นไปผมก็จะกลับมาเป็นปกติ นะครับ รับปั่นบาคาร่าและสล็อตให้ฟรีๆว่าสั่นไม่ไงอันนี้ผมบอกเด้อสิมาปั่นบาคาหลอกบาคาร่าอย่างนี้นี่ ขนาดซื้อที่กองสลากยังแพงเลยค่ะใช่ไหม มันแพง พี่น้องครับมันแพง ยิ่งกบชัยโยยิ่งอะไรพวกนี้ยิ่งแพงนะครับเดี๋ยวทุกคนเราจะมาเจอกันในไลฟ์สดแนวทางนะครับก็คืองวดวันที่1งวดวันที่1นะครับเราจะเจอกัน แน่นอนเจอกันแน่นอนแต่ว่า วันที่31ตุลาผมจะไปทำโรงทานนะครับก็คือประจำปีอยู่แล้ว
ทุกปี
ผมจะทำโรงทาน กำลังคิดอยู่ว่าจะทำ
อะไรครับ
ส้มตำไก่ย่างส้มตำหรือว่าไก่ย่างซื่อๆหรือว่าจังใด คิดอยู่ว่าสิเฮ็ดจังใดดีว่าสิเฮ็ดอัน โรงทานอหย่างนะครับอยู่ที่วัดป่าหนองไผ่เหมือนเดิม นะครับปีที่แล้วก็ทำปีที่แล้วไก่500กิโล ทำไก่ย่าง500กิโลปีนี้ เบิ่งก่อนเพราะว่ามีกฐิน ดูไหม
304
เพราะว่ามีกฐิน องค์โสมนะครับกฐินองค์โสม มาด้วยแล้วก็อายุวัฒนมงคลหลวงปู่ด้วยก็เลยแบบว่า ก็เลยสิเฮ็ดโรงทานน่ะแม่พี่น้อง อาจารย์ผอมลงผมอ้วนขึ้น อันไม่ไงน้ำฝน ค่อยอ้วนขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นกิโลหนึ่ง
อะไร403มันนั่นไง
ใน403
304แต่ต้องหา304ไม่ใช่เปล่าวะ403 304
ออกพรรษา21หรอไม่ใช่24หรอ เอา21กับ21
ก็คือเก้า
ก็เจอกัน วันที่1คือเก่า งวดวันที่1คือเก่าครับ
เดี๋ยวเรียกมากันแต่
คิดถึง